สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ สองห้าหกหก นี่วันนี้วันจันทร์นะครับ สิงหาสองห้าหกหก ผมมีพระมาแบ่งปันเป็นพระเก่าๆนะครับ เป็นพระเก่าๆ มาแบ่งปันในราคา สามร้อย บาทนะครับ ลองดูนะครับ ปิดตามความชอบ ปิดตามหมายเลขนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนเก่าๆเลยนะครับ นี่เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งครับ นี่เนื้อ หมากๆเลยอะไรไม่รู้เนี่ยลองดูนะครับ สวยงามมาก นี่องค์ที่หนึ่งนะครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับ สองหน้านะครับ นี่ สองหน้านะครับ นี่ ผมแบ่งปันในราคา สามร้อย บาททั้งคลิปนะครับ ลองดู อ่ะ ไม่รู้อันไหนนะ ข้างหน้าในข้างหลังนะครับ นี่เนื้อสวยๆเก่าๆแห้งๆเลย หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองครับ นี่แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่เก่าแห้งๆเลย หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามครับ นี่ พิมพ์ใหญ่เลยนะครับ พิมพ์ใหญ่เลย แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นะครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นี่เป็นผ้าเก่าๆนะครับ เอามาแบ่งปัน ราคา สามร้อย บาทนะครับ นี่หมายเลขสี่ครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขหกครับผม นี่เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดครับ นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ บินนะครับแต่เก่านะครับ นี่ เห็นเม็ดเขียวด้วยไหมครับมวลสารมีครับ นี่หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดครับ นี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ หมายเลขแปดนะครับ มาหมายเลขเก้าครับ เก่าๆอย่างนี้เลยนะครับแห้งๆลักไม่ลอกแล้วนะครับชาตินะครับชาติดำ สองหน้านะครับสองหน้า หมายเลขเก้าครับ หมายเลขสิบครับนี่ แห้งๆอย่างนี้เลยเห็นไหมครับเก่านะครับ สองหน้านะครับ นี่ด้านนี้ด้านหน้าดีกว่าสวัสดีนะครับนี่เนื้อนี่เก่าแห้งเลยนะครับ ดูดิ ลักหรือชาติสีดำเนี่ยอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นชาติดำนะครับไม่ลักจะไม่อย่างนี้นะครับอ่ะ แห้งและลอกแล้วนะครับอ้าวใครรู้ก็บอกนะครับหมายเลขสิบ พิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้า หมายเลขสิบเอ็ดครับ นี่ <coughs> เป็นสองหน้าที่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับสมเด็จสองหน้านะครับ สิบเอ็ดครับ สิบสองครับ เก่าแห้งนะครับนี่สองหน้านะครับ นะครับ ดูผิวพรรณพระเลยครับแห้งมากนะครับเก่าๆสิบสองนะครับ นี่เบอร์โทรครับข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เพิ่มเพื่อน ไอ ดี ไลน์ เนี่ยดูภาพเพิ่มเติมนะครับ สิบสองละในราคาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาททุกองค์เลย นี่หมายเลขสิบสองแล้วนะครับหมายเลขสิบสาม นี่กี่ตูมไหมเนี่ยตูมมันอุบอุ้มเลยนะกีเสียนนี่ตูมมากนะครับเหมือน นี่มะตูมอะ เม็ดมะตูม นะ สวยนะครับแห้งๆเก่าๆเลย นี่ ราคาสามร้อยบาทครับทุกองค์เลยหมายเลขสิบ สาม สิบสี่ เนี่ยพิมพ์สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้าแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เขาทาชาตินะครับชาติดำหรือว่ารักนี่แหละอ่ะลองดูนะ นี่ ทาชาตินะครับ สิบสี่ครับสิบห้าครับสองหน้า นี่ พิมพ์สองหน้านะครับเกศบตูมเนี่ยตูม อ่าเป็นพิมพ์สองหน้า หมายเลขสิบห้าครับ หมายเลขสิบหกครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะครับหมายเลขสิบหกครับผม หมายเลขสิบเจ็ดครับ พิมพ์สองหน้านะครับสองหน้านะครับผมมีอยู่ประมาณสักสิบกว่าองค์นะครับ นี่หมายเลขสิบเจ็ด พิมพ์สองหน้าแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลย สิบเจ็ดนะครับองค์นี้ สิบแปดครับ แปดนะครับ สิบเก้าครับสองหน้านะครับสองหน้าแห้งๆเก่าๆเลย นี่ดูนะครับผิวพรรณเนื้อพระ หมายเลขสิบเก้านะครับพิมพ์สองหน้า ยี่สิบครับ นี่เก่าไหมครับแห้งไหมครับ นี่ ยี่สิบนะครับตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับยี่สิบสองครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้าสมเด็จสองหน้าลงชาติดำนะครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่ ชาติลอกเลยนะครับรัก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 หรือชาติไม่รู้แดงแดงดำดำอ่ะ นี่ยี่สิบสี่ครับ ในราคาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทปิดก่อนได้ก่อนปิดแล้วก็ปิดเลยนะหมดแล้วหมดเลยเบอร์โทรข้างล่างนะครับก็ ไอ ดี ไลน์เพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติม <coughs> ราคาสามร้อยบาทนะครับนะยี่สิบห้านะครับคนนี้อันนี้ชาติแดงครับคนนี้ดูดิเนื้อ เนื้อพระนี่ เก่ามากนะครับแกล่งเก่านี่ ออกเหลืองๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ ดู ลอกหมดเลยนะครับ ยี่สิบห้านะครับตรงนี้นี่ดู สวยไหมครับ ยี่สิบหกครับ นี่เนื้อเก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลย ชาติก็ลอกแล้ว ยี่สิบหกนะครับ อ่ายี่สิบหกครับผม ยี่สิบเจ็ดครับ นี่เนื้อเก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับแกร่งๆเลยนะครับ ดูดิครับ ฉ่ำๆเลยนะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบแปดครับ ดูดิเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆเก่าๆฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับแกร่งนะครับ ชาติแดงๆนี่ลอกแล้วครับ นี่ ยี่สิบแปดครับ ใครที่ชื่นชอบเก่าๆนะครับสะสมได้เลย เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ในราคาสามร้อยบาทนะครับ ยี่สิบเก้าครับคราวนี้ ยี่สิบเก้านะครับ สามสิบ สามสิบนะครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับลงชาติแดงนี่ก็ลอกละ แหมสามสิบเอ็ดนะครับในราคาสามร้อยบาทครับดูดีเนื้อเก่าไหมครับแห้งเก่ามากนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบสองครับ สามสิบสองนะครับ สามสิบสามครับ สามสิบสามนะครับตรงนี้ นี่เก่าๆอย่างแห้งอย่างนี้เลยนะครับดูเนื้อเลยครับสวยนะครับ สามสิบสามครับ สามสิบสี่ สิบสี่นะครับ สิบสี่นะครับ สามสิบห้าครับ ดูเนื้อนะครับเก่าๆแห้งๆสวยๆอย่างนี้ครับลักลึกทองนี่ลอกหมดแล้ว ตามความชอบนะครับในราคาสามร้อยบาทครับผม นี่เลือกได้เลยปิดก่อนได้ก่อนนะครับปิดตามหมายเลขที่ผมบอกนะครับนี่หมายเลขสามสิบห้านะครับ สามสิบห้า นี่เบอร์โทรนะครับในราคาสามร้อยบาท สามสิบหก ฉ่ำๆแห้งๆเก่าๆเนี่ยอย่างนี้นะครับดูเนื้อดิจัดมากนะครับ สามสิบหกนะครับตรงนี้ สามสิบ เจ็ดครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดแล้วนะครับสามสิบแปดครับ แห้งๆเก่าๆเลยนะครับ สามสิบแปดครับ สามสิบเก้า เก่าเลยนะครับใครชอบของเก่าที่จัดได้เลย สามสิบเก้า สี่สิบดูดิเนื้อดิครับ แกร่งมากมวลสารดีนะครับนี่เขาทาชาติปิดไว้อยู่ผมรักษาเนื้อพระนะครับ นะครับ เนื้อพระก็เลยแกร่ง นะครับเหี่ยวแห้งยุบตามกาลเวลาครับสวยครับสี่สิบครับ สี่สิบเอ็ดครับ ดูดิเนื้อดิครับ เก่าแห้งสวยงามมากนะครับ นี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สวยแกร่งมากนะครับเนื้อนี่แกร่งมาก สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบหกแล้วนะครับ นี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดสุดท้ายนะครับสี่สิบแปดรายการนะครับผมในรายการละสามร้อยบาทนะครับปิดก่อนได้ก่อนเลยแห้งๆเก่าๆทุกองค์นะครับปิดตามหมายเลขนะครับผมนี่หมายเลขสี่สิบแปด ขอบคุณครับ